ครับต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้กรุณานำเสนอ ในประเด็นต่างๆแต่ผมก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าจริงๆตัวผมก็เป็นน็อตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตั้งแต่มาอยู่ที่สงขลา ไม่จำเป็นต้องขายนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้บอกใครแค่นั้นเองว่าผมเป็นน็อต อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่อยากจะเรียน ว่าผมเองก็ คนรอบข้างก็น่าจะรู้ว่า ผมเองทำงานเนี่ย ผมไม่มีวันหยุด ผมไม่มีเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้ทำเนี่ย แต่ว่าจุดอ่อนบางครั้งในเรื่องการประชาสัมพันธ์ ที่จะโปรโมตตัวเองว่าตัวเองทำอย่างโน้นอย่างนี้ มันไม่ใช่นิสัยผม ผมไม่เคยที่จะไปยกย่องเชิดชูตัวเองว่าตัวเองได้ทำอะไร ทำอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยก็ผมคิดว่าทุกส่วนราชการทุกคนที่ทำงานร่วมกันเขาก็จะรับทราบ เพียงแต่ว่าต้อง ขอบคุณที่ ทำให้ผมต้องหันมามองว่าการใช้สื่อต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์ตัวเองเนี่ยมันก็มีความจำเป็นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในสังคมเราก็มักจะดูในเรื่องของ ภาพข่าวต่างๆที่ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยนำเอาข้อคิดข้อนี้มาปรับในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ผมก็ทำงานอยู่เหมือนเดิมทุกวันทุกวันที่ผ่านมานะครับก็เพียงแต่ปรับช่องทางตรงนี้ให้มันเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้พี่น้องเกิดความสบายใจว่า เรา ผู้บริหารจังหวัดทุกคนหัวหน้าส่วนราชการทุกคน ไม่ได้งอมืองอเท้าไม่ได้อยู่นิ่งเฉยในสถานการณ์อย่างนี้ นะครับ ทุกวันนี้ก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะหาทางแสวงหาความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ในการที่จะช่วยกัน ทำให้ เกิดความเข้าใจตรงกันที่ถูกต้องและก็ปฏิบัติตัวเองได้ถูกต้องนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกที่ที่ที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ ประเด็นต่างๆที่ท่านถามมาเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของ มีท่านถามว่าเออแล้วเราจะ พ้นจากเรื่องของโควิดได้อย่างไร ผมเรียนว่าขณะนี้เนี่ย มันต้องทำสามส่วนหลักๆที่จะที่จะต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกัน คือหนึ่งในเรื่องของโรงงาน อย่างที่กราบเรียนครับว่าโรงงานคนของเราคนงานของเราเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเราไปกลับ ไปกลับเนี่ย ยังไงก็ต้องเสี่ยง ไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องเสี่ยง มันต้องมีเข้ามา เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรในการที่จะไม่ให้เกิดความเสี่ยงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตั้งทีมที่จะเข้าไปตรวจสอบให้คำแนะนำทุกโรงงานที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ นะครับ มีมาตรการต่างๆที่เข้าไปบังคับให้โรงงานได้ดำเนินการโดยเฉพาะการจัดหาที่พักให้กับคนงานของตัวเองเพื่อความปลอดภัยของโรงงานเองนะครับ เรื่องของมาตรการในการที่จะให้ กรณีโรงงานที่ติดเชื้อ จะต้องมีการดำเนินการโดยแจ้งสาธารณสุขเพื่อเข้าไปวางแผนร่วมกัน การไม่ปิดโรงงานไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องธุรกิจอะไรนะครับ ก็ต้องกราบเรียนว่ามันเป็นนโยบายเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหา ของทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม หลักการมันเป็นอย่างนั้นครับ แต่ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ปิด มันปิดครับ แต่ว่ากระบวนการต้องดำเนินการตามขั้นตอนตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขทางคุณหมอได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ มันต้องพัฒนาไปตามขั้นตอน ถ้ามันไม่ไหวมันก็ต้องปิดครับ เพราะว่ามันไม่มีคนทำงานนะครับ ไม่มีคนทำงานก็ต้องปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ เมื่อเกิดการแพร่ระบาดในโรงงานเนี่ย มาตรการแรกที่เข้าไปคือปิดในส่วนนั้นไปก่อนครับ เขาไม่ได้เปิดให้ทำงาน ในส่วนของการแพร่ระบาดก็ปิดนะครับ แล้วก็ดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal ที่คุณหมอได้ชี้แจง นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของโรงงานเนี่ยคงดำเนินการในสองส่วนหลักก็คือว่าโรงงานที่ติดเชื้อแล้ว เราก็ต้องไปดำเนินการตามมาตรการที่ทางคุณหมอได้ชี้แจง แล้วก็มาตรการการแยกกักของคนของคนงานในโรงงานแต่ละแต่ละแห่งซึ่งสภาพก็แตกต่างกันไป นะครับ อันนั้นก็ส่วนส่วนโรงงานที่พบผู้ติดเชื้อ ส่วนโรงงานที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ เราก็จะมีการระดมทีมออกไปตรวจเชิงรุก เพื่อให้คำแนะนำเพื่อ เอ่อ ชี้แจงให้เห็นถึงมาตรการที่เราดำเนินการ เพื่อป้องกันไม่ให้โรงงานแห่งนี้เป็นจุดรับเชื้อในโอกาสต่อไปในในในอนาคตข้างหน้านะครับ ส่วนที่สองขอสรุปสั้นๆเรื่องของชุมชน ของชุมชนเนี่ยผมเรียนว่า ตอนนี้เนี่ยผมได้ยกระดับเรื่องของการที่ให้ชุมชน ดูแลตนเองนะครับ คือหมู่บ้าน หมู่บ้านเข้มแข็ง สู้ภัยโควิดนะครับ ได้ให้นโยบายไปกับท่านนายอำเภอทุกอำเภอตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่ามันต้อง มองไปที่ชุมชนด้วยนะครับว่าเพราะชุมชนเนี่ยจะเป็นปลายทางของการแพร่เชื้อ นะครับรวมทั้งบางชุมชนอาจจะเป็นต้นทาง นะครับในการนำเชื้อเข้าไปสู่ที่ต่างๆเพราะฉะนั้นการให้ชุมชนโดยตั้งคณะกรรมการชุมชนนะครับเข้าไปดูแลเข้าไปประเมินสถานการณ์ของแต่ละชุมชน แล้วถ้าสถานการณ์ของแต่ละชุมชนตรงไหนที่มันมีความเสี่ยงก็ให้ใช้มาตรการในการปิดในการควบคุมการเข้าออกหรือที่พวกเราเรียกว่าล็อกดาวน์แต่ว่าล็อกดาวน์ในพื้นที่ที่มันเสี่ยงที่สุดไม่ได้หมายความว่าไปล็อกดาวน์ทั้งหมดอันนี้อยู่ที่การพิจารณาของแต่ละชุมชนนะครับว่าจะใช้มาตรการอย่างไรโดยท่านนายอำเภอจะระดมกรณีชุมชนไหนปิดชุมชนไหนถูกควบคุมก็จะมีการระดมการสนับสนุนเรื่องของอาหาร นะครับเรื่องของ สิ่งอุปโภคบริโภคเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือทั้งจาก ทางท้องถิ่นเองหรือจาก ผู้ที่อาจจะมีจิตศรัทธาในการร่วมบริจาคช่วยเหลือนะครับ อันนั้นคือในส่วนของชุมชน ส่วนอีกในส่วนของชุมชนอีกด้านหนึ่งก็คือการ ดูแลบังคับใช้กฎหมายนะครับให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติตนให้เป็นไปตามคำสั่ง ของที่จังหวัดได้ออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นที่จะเป็นความเสี่ยงนะครับให้แต่ละชุมชนได้มีการดูแล ดูแลแล้วก็ให้ ป้องปรามกันเองนะครับป้องปรามกันเองโดยคำแนะนำโดยการกำกับของทีมงานตำบลในแต่ละตำบลที่จะลงไปในทุกหมู่บ้านนะครับการตรวจคัดกรองก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะให้ชุมชนได้ ตรวจสอบคนแปลกหน้าคนต่างถิ่นคนที่มาจากที่อื่นที่เข้าไปในชุมชนว่าจะต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่างในการควบคุมในการกักตัวของคนคนนั้นอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งโดยรวมๆของชุมชนซึ่งเราได้ยกระดับไปตั้งแต่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ปัจจุบันนี้หลายชุมชนก็ได้มีมาตรการในการล็อกดาวน์ในการปิดพื้นที่บางส่วนในการควบคุมการเข้าออกบางส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่มีการแพร่ระบาดนะครับ ส่วนที่สามก็คือ เรื่องของพี่น้องประชาชนเองซึ่งจะต้อง ยกระดับมาตรการดูแลตัวเองสูงสุดหลักการของมันมีง่ายๆสองข้อครับ ข้อแรกก็คือว่าทำอย่างไรอย่าไปแพร่เชื้อให้คนอื่น ข้อที่สองก็คืออย่าไปรับเชื้อจากคนอื่นเข้ามานะครับอย่าไปรับเชื้อจากคนอื่นเข้ามา มาตรการก็คือการดูแลตัวเองขั้นสูงสุดทั้งสวมหน้ากาก ทั้งเว้นระยะห่างทั้งทำความสะอาดมือล้างมือหรือว่า พื้นที่ของตัวเองนะครับพื้นที่ที่เป็นส่วนรวมการหลีกเลี่ยงการไปในที่แออัด การหลีกเลี่ยงการไปในที่คนหมู่มากนะครับเมื่อไปสมมุติว่ามีความจำเป็นต้องไปเช่นไปตลาด อันนั้นก็ต้องมีมาตรการในดูแลในการดูแลตัวเองว่าอย่าไป รวมกลุ่มกันนะครับมีความตระหนักรู้อยู่เสมอในสิ่งเหล่านั้นก็คือเป็นมาตรการส่วนบุคคลที่ที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ไปแต่ว่ามันจะอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทางรัฐบาลเองก็พยายามประชาสัมพันธ์มาโดยตลอด ก็อันนี้เป็นมาตรการส่วนบุคคลของแต่ละท่าน ทีนี้คำถามว่าแล้วเราจะเอา ออกจากสถานการณ์นี้ได้เมื่อไหร่ ผมก็เรียนว่าสงขลาก็เป็น องคาพยพหนึ่งของรัฐบาลเมื่อรัฐบาลประกาศหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราก็ต้องเดินตามนั้น แต่ว่าทั้งสามส่วนที่ผมได้กราบเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงงานไม่ว่าจะเป็นชุมชนไม่ว่าจะเป็น บุคคลเนี่ย จะต้องเดินไปพร้อมๆกัน จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะต้องให้ความร่วมมือกันในการทำงาน นะครับ ในภาคส่วนที่อาจจะยังมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องตรงกันเนี่ยก็จะได้มีการ ชี้แจงนะครับชี้แจงในโอกาสต่างๆต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือว่าทุกอย่างเราไม่ได้ทำให้เพื่อให้ ป้องกันตรงนี้แล้วจะไปเกิดอันตรายตรงโน้นอันนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปทำไปทำอย่างนั้นนะครับ จะไม่มีการนำสิ่งที่สิ่งเสี่ยงอันตรายจากพื้นที่นี้ไปให้กับพื้นที่โน้นไม่ใช่นะครับทุกอย่างอยู่ภายใต้กรอบมาตรฐานของทางการแพทย์ทางสาธารณสุขอยู่ตลอดนะครับเราได้ดูแลในสิ่งเหล่านี้พยายามดูแลให้ดีที่สุดก็ขอให้ความมั่นใจต่อคณะแพทย์ของเราด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับมีหลายท่านถามมาเรื่องว่า ขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลโดยสบคประกาศล็อกดาวน์ในพื้นที่สี่จังหวัดก็คือสามจังหวัด กับอีกหนึ่งสงขลา ผมกล่าวเรียนว่าเท่าที่ผมได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้น ตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งยังไม่เป็นที่ยุติเนี่ยก็คือว่า เขาจะมีการประชุมรายละเอียดกันวันนี้นะครับประชุมรายละเอียดกันวันนี้เพื่อกำหนดมาตรการ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยที่ทราบข่าวก็คือว่าเขาจะแบ่งว่ามาตรการเข้มข้นเนี่ยจะจัดการที่สามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสส่วนสงขลาก็จะมีอีกมาตรการหนึ่งที่มีการยกระดับขึ้นมาจากจากปัจจุบันแต่ว่าอาจจะเบาบางกว่าของที่สามจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้รับทราบแนวทางมาเมื่อคืนนี้นะครับแล้วขณะนี้เนี่ยก็กำลังมีการประชุมกันอยู่ในการกำหนดรายละเอียดผมคิดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะทราบว่ารายละเอียดที่ออกมาเป็นอย่างไร ตะกี้ก็มีข่าวเรื่องของการปิดแคมป์คนงาน ที่กรุงเทพก็มีการปิดแคมป์คนงานนะครับทางท่านนายกได้มอบให้ให้กับ หน่วยทหารนะของเราซึ่งก็มีทั้งทหารบกทหารเรือเนี่ย ทหารอากาศเนี่ย เป็นผู้ มาประสานงานกับจังหวัดเพื่อพิจารณาในการดำเนินการตามนโยบายที่จะออกในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ก็จะได้มีการหารือกันนะครับแล้วก็อาจจะ เชิญท่าน ประธานหอประธานสภาอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมให้ความคิดเห็นถ้าว่าเราจะมีมาตรการอะไรออกไปยังไงนะครับแต่ผมเรียนว่า มาตรการที่ทางจังหวัดออกเนี่ย มันต้อง เข้มกว่าเอ่อเข้มกว่าสบค อ่อนกว่าสบคไม่ได้ นะครับอ่อนกว่าสบคไม่ได้สมมุติสบคมีมาตรการห้ามรวมกลุ่มกันเกินกันยี่สิบคนเนี่ย เราจะไปบอกว่าเราอนุญาตให้รวมกลุ่มกันห้าสิบคนไม่ได้แต่ถ้าเราบอกว่าให้เหลือแค่สิบคนได้ อันนี้คือหลักการการกำหนดมาตรการไม่ใช่ผู้ว่าแต่ละจังหวัดจะไป บอกว่าเออของจังหวัดนี้ขอขอระดับนี้แล้วกันนะครับเออเขากำหนดให้ไม่เกินยี่สิบของจังหวัดนี้ไม่เป็นไรเราขอสี่สิบ ไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาเราเสนอขึ้นไปก็ต้องถูกตีกลับ นะครับนี่คือหลักการการประกาศคำสั่ง หรือ มาตรการใดๆที่เราออกไปในกรณีที่สบคเขาออกมาเป็นมาตรฐานนะครับพอเป็นมาตรฐานเนี่ยเราเข้มกว่าเขาได้ เข้มกว่าเขาได้แต่อ่อนกว่าเขาไม่ได้นี่คือหลักการของมันเพราะฉะนั้นเรื่องของการ ล็อกดาวน์ หรือดำเนินการตามมาตรการอื่นๆที่ออกมาเนี่ยเราต้องยึดถือตรงนั้นเป็นมาตรฐานนะครับอันนี้ผมผมเรียนเพื่อความเข้าใจตรงกัน สุดท้ายครับเรื่องของวัคซีน ผมสรุปตะกี้ท่านสสนายกชาย ได้ ถามว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลบอกนายกบอกว่าเขามีงบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติมพักวัคซีนเพียงพอผมเรียนว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆคือรัฐบาล
ยังเลย
มีงบประมาณในการจัดหาวัคซีนมาให้พี่น้องประชาชนเพียงพอทุกคน
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จ
เพียงพอทุกคนครับ โดย ระยะเวลาที่เขากำหนดฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับพี่น้องสงขลาเนี่ย
ใช่ใช่ ที่เต็นท์
ภายในเดือนกันยายนเนี่ยจะต้องฉีดให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องชาวสงขลาก็ตกประมาณหนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนเนี่ยภายในเดือนกันยายนเนี่ย จะมีวัคซีนมาฉีดให้ได้เข็มแรก ทุกคน
อืม
นะครับ ในหนึ่งล้านคนนะครับนั่นนั่นนั่นคือนโยบายหลักแต่ว่า ทำไมถึงให้ท้องถิ่นไปซื้อวัคซีนตัวเลือก ก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นการ กระจายเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว เนื่องจากว่ามีองค์กร
ว่าแค่ไหน
ก็คือราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นผู้นำเข้าวัคซีน นะครับ ตัวซิโนฟาร์มเข้ามา ทีนี้ในการบริหารจัดการเขาก็เปิดโอกาสให้ท้องถิ่น
ท่านนายก
ถ้ามีความประสงค์ที่จะซื้อ เพื่อความรวดเร็ว ซึ่งบางครั้งเนี่ยลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วมันถึงคิวกว่าจะถึงคิวเดือนกันยานะครับ ก็ให้ลงทะเบียนเพื่อขอซื้อวัคซีนตัวตัวเลือกตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าท้องถิ่นก็เลยไป ไปขอซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะโยนภาระให้ท้องถิ่นแต่อย่างใดไม่ใช่นะครับ แต่อาจจะท้องถิ่นเห็นว่าเอามีช่องทาง ทางเลือกใหม่ ก็คือว่าสามารถขอซื้อได้เพื่อความรวดเร็ว หรือเพื่อกระจายให้กลุ่มเสี่ยงได้เร็วมากยิ่งขึ้น ก็เลยไปขอซื้อก็เป็นที่มาของทางท้องถิ่นสามแห่งของเราที่ไปขอซื้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะได้มา เท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยก็อยู่ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งผมเคยพูดอยู่เสมอครับว่า การซื้อวัคซีนเนี่ยถ้ามาเดือนกันยายนไม่มีประโยชน์
ตรงได้นะ
เหมือนกับเราเสียตังค์เปล่า เพราะวันนั้นวัคซีนถ้าตามกำหนดการที่รัฐบาลแจ้งมาเนี่ยวัคซีนณเดือนกันยายนเนี่ยมันจะล้นจนเราจะฉีดกันไม่ทัน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมก็ได้ได้ได้เคยกราบเรียนเรื่องวัคซีน ทีนี้วัคซีนเนี่ย วันนี้หลายท่านลงทะเบียนกับสงขลาวัคซีนไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่ อันนั้นข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนั้น นะครับ ต้องเรียนเพราะว่าการจัด คิวเนี่ยอยู่ที่แอปพลิเคชันหมอพร้อมซึ่งเป็นแอปพลิเคชันรวมของทั้งประเทศ แล้วขณะนี้แอปพลิเคชันหมอพร้อมก็ปิด พอปิดเราไม่สามารถที่จะโหลดข้อมูลนี้เข้าไปได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิด เราจะโหลดข้อมูลที่เราลงทะเบียนในสงขลาวัคซีนเนี่ย เข้าไปในแอปพลิเคชันหมอพร้อม แล้วเขาจะจัดลำดับมาให้เรา เราถึงจะแจ้งได้ว่า เอ่อ จะได้ฉีดลำดับ เมื่อไหร่ยังไงนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวัคซีนผมทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เดือนมิถุนายนเนี่ยตะกี้ทางคุณหมออนุรักษ์อาจจะจำตัวเลขผิด เดือนมิถุนายนเนี่ยที่ผ่านนี่เนี่ยเดือนนี้ เรามีคนลงทะเบียนหมอพร้อมเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนะฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนเศษนะครับ เอ่อ เราได้รับวัคซีนมาประมาณ หนึ่งแสน โดส แต่ หนึ่งแสน โดสเนี่ย มันเป็นแอสตราเซเนกาสักประมาณ สี่หมื่น ตัวเลขกลมๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นซีโนแวค เพราะฉะนั้นการบริหารวัคซีนเนี่ย ถ้าแอสตรานี่ฉีดเดินหน้าไปเลยครับ ฉีดเดินหน้าไปเลย เพราะเข็มสองเนี่ยอีกสามเดือนหรือสี่เดือน แต่ถ้าซีโนแวคต้องหารสองครับ ต้องหารสองเพราะว่าระยะการฉีดมันห่างกันแค่สามอาทิตย์ เพราะฉะนั้นต้องหารสอง ถึงจะบริหารวัคซีนได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดือนมิถุนายนก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วถามว่าวัคซีนส่วนตรงนั้นเอาไปเอาไปฉีดให้ใคร ก็ฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงต่างๆซึ่งต้องเรียนว่าพี่น้องอสมเนี่ยยังฉีดได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยังฉีดได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เจ้าหน้าที่ด่านหน้าทั้งหลายที่อยู่ทำด่านชายแดนหรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องคลุกคลีพบปะกับพี่น้องประชาชนมากๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูแลเขา นะครับองค์กรที่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูแลเขาซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดจะเป็นคน จัด ลำดับกรณีวัคซีนเหลือจากหมอพร้อม นะครับทีนี้เดือนพฤศเดือนกรกฎาคมมีคนลงทะเบียน อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคน ตัวเลขที่เราได้รับแจ้ง ในก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือประมาณแสนโดสเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้เราพยายามผลักดันทุกช่องทางที่ท่านสสได้กรุณาทำข้อเสนอเชิงนโยบายออกไปนะครับผมเองได้พยายามทำหนังสือออกไปแล้วก็ประสานงานเป็นการภายในกับทาง สมช.เพื่อจะขอวัคซีนมา on top เพิ่มนะครับเดิมให้เรามาแสนหนึ่งเราขอเพิ่มอีกแสนหรือสองแสนตามช่องทางที่เราขอไปเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องผลักดันกันต่อไปต้องผลักดันกันต่อไปแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าสถานการณ์เราเนี่ยเป็นถูกยกระดับเป็นพื้นที่สีแดงและเข้มงวดเนี่ยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ย ก็จะน่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องเติมวัคซีนมาให้เราเพิ่มมากขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนเดือนสิงหาคมตัวเลขที่แจ้งมาก็คือได้ สองแสน โดส อ่า เอ่อ สองแสน โดสเดือน กันยา หกแสน โดสรวมแล้วประมาณหนึ่งล้านโดสนะครับมันจะมา ในช่วงถึงเดือนกันยาผมถึงเรียนว่านี่คือวัคซีนที่รัฐบาลจัดสรรมาให้กับ พวกเราคนสงขลานะครับซึ่งจะต้องฉีดอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ภายในเดือนกันยานะครับซึ่งก็ กำลังคิดอยู่ว่าเราจะหากระบวนการวิธีการไหนจะฉีด หกแสน โดส เพราะทุกวันนี้เนี่ยเดือนหนึ่งถ้าเต็มที่ประมาณ สองแสน กว่าโดสถึงไม่เกิน สามแสน เดือนหนึ่งที่เราคำนวณกันเล่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามา หกแสน ก็ต้องมีการบริหารจัดการเพิ่มขึ้นว่าจะฉีดยังไงให้ให้ทันกับเวลานะครับอันนี้คือเอ่อเรื่องของ เอ่อวัคซีนนะครับ นะครับก็คงจะ น่าจะ สรุปเรื่องวัคซีน แล้วก็ทุกๆเรื่องเพียงแค่นี้แล้วก็ ขอบคุณทุกฝ่ายครั้งนี้ที่ได้ที่ได้กรุณาเสนอแนะนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าทุกคนมีเจตนาดีต่อบ้านเมืองทั้งนั้น นะครับคนทำงานเองก็มีเจตนาดีต่อบ้านเมืองทั้งนั้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีจุดอ่อนมันอาจจะเป็นเรื่องของระบบหรือเรื่องอะไรต่างๆที่อาจจะทำให้เราเข้าใจไม่ตรงกันแต่สิ่งสำคัญมันต้องให้กำลังใจกัน ต้องถูกปลอบขวัญกันต้องให้เกียรติกัน นะครับทุกคนต่างอยากทำงานทั้งนั้น ผมไม่เคยไปว่าใคร นะครับผมไม่เคยไปต่อว่าใครในการแสดงความเห็นใช้คำพูดที่ไม่เหมาะไม่สมนะครับแต่ผมเข้าใจทุกคนแต่ว่าขอให้ขอรวมพลังใจทุกคน ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันในวันนี้นะครับแล้วก็เดินหน้าเพื่อที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน โดยทุกคนต่างมีหน้าที่ของตนเองสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมีหน้าที่คือสร้างความคิดเชิงบวกสร้าง วัดปฏิบัติให้กับพี่น้องประชาชนใหม่ ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเราจะ รอดพ้นจากเรื่องของการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวหลายคนยกตัวอย่างอสม ผมก็ต้องฝากคุณหมอ ฝากท่านนายอำเภอได้ช่วยไปให้อสมได้ช่วยออกไปประชาสัมพันธ์ต่อไปยังพี่น้องประชาชนเรื่องของการปฏิบัติตัวทั้งหลาย ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับไม่โกรธกันท่านพูดแรงไปบ้างนะครับไม่เป็นไรที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะแรงไปบ้างแต่ผมไม่ถือสานะครับเพราะผมถือว่าทุกคนมีสิทธิ์พูดนะครับไม่เป็นไรผมผมไม่โกรธผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพราะฉะนั้นเจอหน้ากันเราก็ยังเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมวันนี้นะครับรวมมิตรพิชิตโควิดด้วยกันขอบคุณครับ